ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ วันเสาร์ที่ 25 เนาะครับเนาะ วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนนาดีต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาวิ่งตัวเดียวเน้นๆเนื้อของ เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ เอาก่อนสิเบิ่งเขาก็เบิ่งก่อนนะครับเนาะวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 203 910 ครับเลขล่างเขาออก 39 เนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ วันศุกร์ที่ 24 เนาะครับเนาะพฤศจิกายน 2566 ลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งรูด 3 ตัวเดียว นะครับ ครับก็มีตัวกันตัวรองนะนำนะครับเนาะ2 กับ 4 นะครับเบิ่งจับคู่นะครับ 36 38 26 28 เน้น 36 26 เกือบพี่น้อง ออก 39มีแค่ฮอด 38 <laughs> โอ้ยน่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับ แต่ว่าก็พ่อแต้มก็เอาตั้งแต่อาจารย์ เพิ่นเน้นๆมาเด้อครับเด้อบ่ได้ มีสูตรให้เบิ่งคือต้นตำรับเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเอาแต่ตัวคัดๆเน้นๆมานะครับ วันจันทร์ ที่ 27 อย. 2566 นะครับ วัน ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ เขียนบ่พี่น้อง
มาฟันดีเดอร์บักห่านี่ โอ้โหในห้างบ่ได้ นอนหลับฝันดีเด้อบักห่านี่
งวดนี้ให้มาสองตัวเด้อครับเด้อเลขวิ่ง <laughs> ครับ
ห่านี่มึงบ่นอน ฮะมึงบ่นอนบ่
คือบนเน้นๆให้แน่นออาจารย์เซียนนาดี บานนี้ไม่สิโอ้ ล่มดีเถอะ วันนี้เลข
นั่งเบิ่งทีวีดอก
ครับเลขวิ่นกันนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีพนมา
ก็นั่งบ่ได้ เอา เดี๋ยว มึงพาดอกไปโลกก็เอาตุ๊กตาแก้วดอก
ชุดวิน
มึงเฮ็ดบ่ ก็จะไม่ทำให้ โอ้
92 9204นี่คือชุดวินกันนะครับ
มันหิว เอาเข้าไป
จับวินกันกับ2992 20 9009 9449เนาะครับเนาะไปประมาณนี้แหละ ครับมาเบิ่งอาจารย์มันจับคู่ให้นะครับบัดนี้ ก็มี92
ไปเฮ้ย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 
94
เอาก็นั่งบ่ได้
02 04นะครับ
ไม่ช่วยได้ เอากูไม่ใช้
กันเบิ้ล เทียมเขียนไก่กันชัดเจนบ่ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มานี่เพิ่นบ่เน้นให้เด้อครับเด้อ <laughs> ก็มาเรียก4หางเนาะครับเนาะ บ่นับกับตัวเบิ้ลนำ ครับก็มี92 94 02 04นะครับแต่ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกลับตัวไว้นำมักชอบตัวใดเนาะครับเนาะ คันส่วนกันเบิ้ลเนาะครับเนาะ1100ครับในชุดวินกันในนี่นะครับ9204นี่ ก็แสดงว่า ก็สิจับมาเบิดละมั้งเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่เบิดดอกเหลือ2442ยัง ไปประมาณนั้นนะครับ ยังบ่เต็มปานใด แม่นบ่พี่น้อง2442อีกเนาะแม่นบ่คันเฮาได้จับกันเต็มๆเบิดอีหลีก็ได้ แต่ว่าเฮาก็เอาตามที่อาจารย์เพิ่น จับมาให้เนาะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์เด้อครับเด้อวันจันทร์ที่27พฤศจิกายน2566เนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ4ครับ92 94 02 04กันเบิ้ล1100นะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับเด้อมักชอบตัวใดอย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับเนาะ เอาขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้อวันนี้อาจารย์เซียนนาดี ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาขอพระแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม